ในบรรดาปลาอีสานปลาท้องไร่ท้องนาเนี่ยตระกูลปลาที่หาง่ายแล้วอร่อยสุดเนี่ยคือปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอ <laughs> ตัวผู้หรือตัวเมีย
ได้ได้
ได้ได้หมดค่ะ
ต้มปลาช่อนใส่ผักกะแยงเนี่ยเป็นเมนูพื้นฐานที่คนอีสานกินช่วงฤดูฝนฤดูหน้าน้ำหลากเป็นเมนูพื้นฐานมากกว่าลาบก้อยด้วยซ้ำเพราะว่าลาบก้อยเรากินตอนงานบุญงานบวชเท่านั้นแต่นี่คือเมนูช่วงฤดูฝนจริงๆเนี่ย แค่กลิ่นก็ทำให้ขนลุกแล้วรู้ป่ะเพราะว่ามันทำให้คิดถึงบ้านแล้วคิดถึงบ้านฤดูนี้ด้วยนะ สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนรายการ Sauceอีสาน Undercook นะครับผมไม่ได้ไปไหนไกลนะครับมากลางเมืองเลยนะครับผมอยู่แถวแยกจรัสเมืองนะครับตรงนี้ข้างหน้าเราเนี่ยหลังตากล้องนี่ก็เป็นกินที่อาหารเยอะแยะนะครับช่วงนี้นี่คือบรรทัดทองตรงนี้เดินมาไม่ไกลมากก็จะเจอร้านนี้เลยครับอยู่ใต้ทางด่วน ร้านระดับตำนานนะครับผมเพราะว่าเปิดมาแล้วประมาณสามสิบปีนะครับวันนั้นคุยกับเจ้าของร้านแล้วร้านนี้นะครับมาเจอโดยบังเอิญมากๆคือมีเพื่อนหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนด้วยบอกว่ามันมีร้านลาบเป็ด แถวรองเมืองอร่อยมากทีนี้ ลาบเป็ดแถวรองเมืองเนี่ยมันมีหลายร้านมากแต่วันนี้เราจะพามาชิมเมนูที่ผมเรียกได้ว่า original เลยนะครับมันหาทานยากมากในร้านลาบหรือร้านอาหารอีสานในกรุงเทพแล้วมันถูกกับฤดูกาลนี้ด้วยช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะวันนี้เรามาเจอเมนูนี้กันที่ร้านนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอะไร ร้านที่ Sauceอีสาน Undercook จะพาแซ่บวันนี้คือร้านลาบเป็ดยโสธรนะครับผมวันนั้นมาแล้วก็มีเมนูหนึ่งที่แบบชิมแล้วขนลุกเลยนั่นคือต้มปลาช่อนใส่ผักกะแยง เอ้ยครับขออนุญาตแนะนำตัวอีกทีหนึ่งครับผม
สำหรับเขาเกิดตุยค่ะตุย
เออเออ เพื่อนป้าตุ้ยเนาะเขาก็บอกว่าร้านลาบเป็ดยโสป้าตุ้ยกับลุงเปิ้ล
แมน
เปิดมาอันเมนูนี่ขายตั้งแรกเลยเบ้ยอันต้มปลาคอใส่ผักกะแยงนี่
แมน
ถึงได้เปิดร้านใหม่ๆเลยบ่
ขายลาบขายก้อยสักพักหนึ่งแต่มาเริ่มเมนูขึ้นมาก็คือต้มปลาค่อผักกะแยง
เป็นอย่างก็จะเฮ็ดเฮ็ดต้มปลาคอพอผมเข้าใจว่าตระกูลปลาเนี่ยมันจัดการยากเด้ในร้านลาบย่างมากมีแค่ปลาดุกย่าง
พอดีสถานที่เพิ่นให้พร้อมแล้วก็ก็เลยได้เฮ็ดต้มปลาค่อผักกะแยง
หมายความว่าสถานที่นี่เขาเขาเซาอยู่นี่มันให้มันมันเอื้อในการเฮ็ดปลาเฮ็ดหยังได้แต่ว่ามันก็เกิดจากความมักของเอื้อยนำว่าหรือว่าจังไดครับเพราะว่าบางร้านสถานที่เอื้อเขาก็ไม่ทำเมนูปลาช่อนนะ ขออนุญาตหมวกคุยนะครับผมขออนุญาตครับอ้าวมื้อนี้ อันมาขออนุญาตเบิ่งกันต้มปลาคอ
จ้า
ใส่ผักกะแยงมีคนสาคนหรือว่า อร่อยมากคักแน่ว่าซั่นรบกวนเห็นเด้อเบิ่งด้วยนะครับนี่เด้อครับผมอันนี้ก็เป็นอันใดในเครื่องเทศบ่
ตะไคร้แล้วก็ ข่า
ข่าตะไคร้
จ้าข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้มะเขือเทศแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็มีหอมแขก
ชูรส เกลือปลาร้า
ร้านร้านลาบเหมือนร้านเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบผัดในร้านอาหารจีนอ่ะใส่ไปก่อนเลยเออไม่ต้องตวงนะครับ ทำมาสี่สิบปีแล้วชินแล้วอันนี้น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกตั้งไฟ
อันนี้เป็นน้ำเป็นน้ำซุปมันป่ะครับ
เป็นน้ำซุปจ้ะ
น้ำซุปที่ต้มไปแล้วเป็นเหมือน
เป็นน้ำซุปจ้ะ
น้ำสต๊อกเนาะเอออ่าพริกได้แล้วแหละเรื่องราวแต่กับที่เดียวกันถึง
จ้ะ ใส่พริกค่ะ
อืม
รสชาติมันจะได้
เอาดูเลยฮะ พริกเผ็ดน้อยครับพริกเผ็ดน้อย
เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็เทปลาลง
ปลาช่อนเพิ่งเพิ่งเพิ่งหมดชีวิตไปเมื่อกี้นะครับอันนี้มันนี่สดๆเลยครับ
แม่นแม่น
วันนี้พิถีพิถันมากนะอันนี้เขาจะเอาครีบบนออกก่อนถ้าเป็นบ้านเขาก็ฟักปกๆแล้วนะที่กี้เนาะ
แม่น
อันนี้เฮ็ดยุ่งเทียบเฮ็ดเฮ็ดขายพิถีพิถันแน่ ในบรรดาปลาอีสานปลาท้องไร่ท้องนาเนี่ยตระกูลปลาที่หาง่ายแล้วอร่อยสุดเนี่ยคือปลาช่อน อันนี้คือสับไม่ขาดนะไม่ใช่คนโลเลนะที่ตัดไม่ขาดนะแต่เป็นหลักการในการทำปลาช่อนคือว่าเวลามันสุกแล้วอะเนื้อมันจะขาดออกโดยอัตโนมัติ
ใส่ปลาลงไปเลย
อันนี้ ด้วยความเมนูนี้พิเศษคือต้มปลาช่อนใส่ผักกะแยงแบบอีสานนะครับผมนี่คือหน้าตาผักกะแยงคือมันก็ไม่เฉพาะอีสานนะเพราะว่าอาหารลาวหรืออาหารเวียดนามก็มีครับก็แต่แต่ที่เซอร์ไพรส์คือเมื่อกี้คุยกับทีมงานเลยว่าคุณจะรู้สึกใช่ไหมว่ากินผักกะแยงเนี่ยคุณจะเจอในผงหมาล่าแบบจีนทีนี้ผักกะแยงเนี่ยมันก็เป็นผักที่เกิดตามท้องนาเวลามีน้ำคือแต่ก่อนเนี่ยที่ยังไม่มีแบบเอาง่ายว่ายุคที่อาหารอีสานยังไม่บูมผักกะแยงยังไม่เป็นพืชเศรษฐกิจฉะนั้นคุณจะกินได้ฤดูกาลนี้เท่านั้นคือหน้าฝนนอกจากต้มใส่ปลาแล้วส่วนมากถ้าเป็นบ้านผมนะหมกใส่หน่อไม้แกงหน่อไม้หรือหมกหน่อไม้ใส่ผักกะแยงนะครับผมและที่ special ทุกวันนี้ผมคิดว่าหากินไม่ได้แล้วคือว่าตำมะขามอ่อนใส่ปูนาแล้วก็ใส่ผักกะแยงอันนี้ rare item มากหายากมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม ช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงที่มะขามอ่อนฤดูกาลมะขามอ่อนแล้วมันมาพร้อมผักกะแยงแล้วมันมาพร้อมปูนาตัวเล็กๆแล้วก็ไปตำใส่กันใส่ปลาร้าอย่างเงี้ยสุดยอดมากนะครับผมนี่คือผักกะแยงครับ โหนี่มันแบบเนื้อปลามันกำลังฟูแบบจุนพูนฟูจุนพูนอ่ะหลายสารคำว่าจุนพูนหมายความว่าอวบนูนตึงเต็งแต่งตึงอะไรประมาณเนี้ยนาขาวจุนพูนเนาะบานเอิญเนาะ
แม่น
อันนี้มันก็แบบเนื้อปลาขาวจุนพูนหมายความว่าแบบขาวนวลแล้วก็เต่งตึงแปลถึงป่ะครับ <laughs>
เดี๋ยวทีนี้ใส่ต้นหอมแล้วค่ะ ต้นหอมใส่
ปลาขยงนี่ต้องบิดป่ะหรือว่าใส่หมดเลยครับ
กะใส่เบิดเลย
อ๋อไม่ต้องบิดละ
ใส่ใส่หลายคักมันก็สิขมแม่นค่ะใส่พอดี
อ๋อ ถ้าใส่เยอะมันจะขม มันจะมันจะหืนใช่ไหมมันสิหืนภาษาอีสาน หืนมันอารมณ์แบบขมเฟื่อนๆอ่ะใส่พอเอาเอากินเนาะเอ่ยเนาะ
แม่น
ยังแต่เป็น
เดี๋ยวใส่ผักกะแยงนะค่ะใส่ผักกะแยง
นี่เลยเหรอ
แม่นค่ะใส่ทั้งต้นเลย ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะปิดไฟแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะเอ้ยอันนี้ขออนุญาตนะครับ เอาเนื้อปลาเอากลิ่นปลาหน่อยหนึ่งเนี่ย แค่กลิ่นก็ทำให้ขนลุกแล้วรู้ปะเพราะว่ามันทำให้คิดถึงบ้านแล้วคิดถึงบ้านฤดูนี้ด้วยนะ แซ่บแห้งแซ่บพี่หลีแซ่บแบบขนลุกอ่ะที่ถึงบ้านเลยคือไอตัวเนื้อปลาช่อนเนี่ยมันจะหวานมันโอเคเรื่องเรื่องเรื่องกลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าเราใส่ตอนที่น้ำเดือดแล้วก็มีกลิ่นของผักแยงกบแล้วแล้วก็รสชาตินี่คือนัวเปรี้ยวนิดหน่อยจากน้ำมะขามแล้วก็ปลายเป็นเผ็ดนิดๆจากจากพริกที่ใส่ไปลงตัวลงตัวสุดยอดคักแน่ของพวกเลยแซ่บพี่หลี
จ้ะแซ่บเนาะ
อี พี นี่ขอบคุณเอื้อยอีหลีครับพี่ตุ้ยนะครับผมหรือว่าคนเรียกป้าตุ้ยนะครับผมขอบคุณอะไรครับผมใครอยากลองก็มาแถวแยกจรัสเมืองนะครับอยู่เส้นรองเมืองร้านชื่อว่าลาบเป็ดยโสธรนะครับผมแต่เมนูที่ผมรักและชอบมากก็คือต้มปลาช่อนใส่ผักกะแยงนะครับผมฝากช่อง Sauce ด้วยนะครับผมโดยเฉพาะรายการ Sauce อีสาน Undercook นะครับผม อี พี หน้าเรามาเจอลาบแบบอีสานในเมืองแท้ๆเป็นยังไงลองดูกันนะผมวันนี้ก็ขอบคุณเอ๋ยตุ้ยเลยครับผมขอบคุณพี่หนานะครับเนาะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
จ้า